นะคะ ก็เอามาแชร์ แอดมินได้สั่ง
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
เม็ดสี เม็ดสีน้องจะเป็นสีชมพู สีขาว แล้วมีเม็ดสี สีแดงเลือดนกค่ะ เป็นสีแดงเลือดนก เป็นเม็ดสีใหญ่ แต่เม็ดสีเล็กก็จะเป็นสีชมพูกับสีขาว เพิ่งแตกมา ประมาณ สองสามวันนะคะ ก้านก็จะเหมือนสะดือค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาออกจะเป็นแบบแดงเลือดนกแบบ ถ้าดูในนี้แล้วเหมือนจะเป็นดำเลยล่ะค่ะ แต่เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ ก้าน แล้วก็ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นใบ เป็นใบแรกที่เขาแตกออกมา แล้วก็ใบนี้อยู่มานานแล้ว จะสังเกตว่าเขาจะมีเม็ดสี นี่ เม็ดสีแดง แดงเลือดนกค่ะ เนี่ย คล้ายของใบนี้ ใบ ใบเพิ่งเกิดนะคะ แต่ว่าจะมีสีแดงเลือดนก เหมือนกัน แต่ว่าใบนี้เขาเป็นใบไม่มีสี อันนี้ไม่มีสีชมพูเลย แต่มีเม็ดสีขาว เม็ดสีขาวกับเม็ดสีแดงเลือดนก แล้วก็มีสะดือสี ออกสีม่วงเลยแหละ สะดือนะคะ เป็นสีม่วงเลยค่ะ ใบใหญ่มาก
มี
กระดูกและเส้นใบ น้องมีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียว หูฉีกแต่ไม่ลึกถึงสะดือนะคะ นี่สะดืออยู่นี่ แต่นี่เป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าใบใหม่ที่เกิดมา เขามีสีชมพูมาด้วยนะคะ แล้วก็สีพื้นใบจะเป็นสีเขียวอ่อน แต่ถ้าเป็นที่กัดสีแล้วใบเก่าเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเขียวเลยล่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวดูหลังใบนะคะ ขอดูหลังใบ ปึ๊บ เนี่ย ที่หลังใบ เป็นสีเขียวเลยล่ะค่ะ แบบนี้เลย สีนี่น้องยัง ยัง ยัง ยังคลี่ไม่หมดเลยนะคะเนี่ย น้องใหญ่มากจริงๆ เพราะกระถางเนี้ย ใบจะ ใบคุมปากกระถางแล้วค่ะ นี่ มากเลยค่ะ ก้านน้องแข็งแรงมาก จะบอกว่าตรงนี้นะคะ นี่ที่เป็นแอดมินได้ใส่กาแฟค่ะ นี่เลยจ้า นี่เลย จะบอกว่าเทคนิคที่จะเอามาแชร์สำหรับบอนสีที่ ที่แบบสวยใบใหญ่และสวยนะคะ อีกอันนึงที่ทางช่องคุณต้นไอทีได้ทำการ อ่า แชร์คลิปไปแล้วนะจ๊ะ ก็คือนี่เลย กาแฟอย่างที่บอกคือคลิปนั้นก็ทำไปแล้วนะคะ เราใช้กากกาแฟเนี่ยค่ะ กากกาแฟ อ่า เอาไปตากแดดนะคะ เราทานกาแฟ กาแฟสดเสร็จด้วยค่ะ แล้วเราก็เอาไปตากแดด พอไปตากแดดเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ นี่เทคนิคอย่างนี้เลย นี่ค่ะ กาแฟเนี่ยค่ะ กาแฟช้อนเดียวนะคะ สามารถที่จะนี่ทำให้บอนสีเราสีสวยได้ขนาดนี้ค่ะ นี่เราใช้นี่ค่ะ หนึ่งช้อน ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ นี่ใช้หนึ่งช้อน อ่า แอดมินจะใส่อาทิตย์ละครั้งค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ทานกาแฟนะคะ เช้าทานกาแฟเสร็จนี่ ใช้อย่างนี้เลยนะคะ ไม่เยอะ ไม่ต้องเยอะนะคะ โรย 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 โรยที่โคนต้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ โรยไปเลยนะคะ กาแฟจะมีไนโตรเจนนะคะ เป็นสารที่พืชต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย โรยไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ก็จะช่วยให้ ช่วยให้ เอ่อ สีออกมา นี่เห็นไหมคะ สีออกมาเนี่ยค่ะ สีใหม่ออกมาจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ ต้นก้านแข็งแรง แข็งแรงหมดทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ นี่แบบง่ายๆเลยค่ะ เป็นแบบเทค เทคนิค อันนี้ไม่ได้เทคนิคอะไรเลยค่ะ ง่ายมาก นี่ค่ะ หมุนให้ดูค่ะ เออเออเออนี่เลยนะคะ นี่เลย สวยมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำนะคะ รดน้ำตามปกตินี่แหละค่ะ รดน้ำไปปกติเลยให้ นี่ค่ะ นี่จะแข็งแรงมาก แล้วออกมาสวย สวยมากค่ะ จะออกมาเนี่ย ก้านนะคะ เขาจะแข็งแรง นี่ก้านเขาจะแข็งแรง แล้วก็ออกมาใบใหญ่ ใบใหญ่มาก อันนี้มือแอดมินนะคะ นี่ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ สีก็จะสวย สีจะสดสวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ อันนี้แตกมาใหม่ สวยมากเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แข็งแรง ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เนี่ย นี่เราปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้มีนี่นะคะ ปลูกแบบบ้านๆค่ะ ปลูกแบบ ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ตู้นะคะ ก็คือ นี่ไม่ได้แอดมินไม่ได้มีตู้นะคะ ก็ปลูกเอาไว้แต่ว่าเอาไว้ใต้สแลนแค่นั้นเองค่ะ ให้เขาหลบแดดหน่อย ปกคลุมให้เขาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดไม่เอาไว้ที่ เอ่อมีสแลนคุมนะคะ เขาก็จะ ก็ก็อากาศขนาดคนยังแย่เลยอะค่ะ อากาศอย่างนี้ก็ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ อันนี้เอามาแชร์นะคะ ก็เอามาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูนะคะว่า ตรงนี้เป็นยังไงนะคะนี่ ค่ะ สวย
สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาไม่รู้มาแชร์หรือมาบ่นให้พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมฟังค่ะ ก็พูดไปเรื่อยอะค่ะ ฟังสบายๆนะคะพี่ๆ เพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีแค่เอาประสบการณ์ที่เจอมาเล่าสู่ให้พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมฟังค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ